สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
จูนี่จูน
บัง
Channel
ว้าวว้าวว้าว
ที่แม่กำลังเล็งหาพื้นที่ในการยืนอยู่ ตรงไหนดีเนี่ยอโชอเชดะ
นี่ สำห รับใครที่เห็นนะ เราไม่ได้ซื้อดิเราคราฟดาบพลังงานมาแล้ว นะ
เพราะว่าหมามาไม่ได้เข้ามานาน พี่จูนก็เลยวิ่งสร้าง item
เออ เราฟาร์มของตั้งนาน
craft ของฟาร์มของ
แต่ว่าตอนนี้เลือดอาหารน้องเหลือ2แฮะ
เหลือสองเออ
เอากินก่อนกินก่อน
<laughs>
นี่โยนอาหารให้แล้วโยนอาหารให้แล้วข้างหน้าข้างหน้าเออนั่นแหละโอเค ภารกิจวันนี้ของเรานะคะ ภารกิจของนี้ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือการไปฆ่าบอสของอวกาศ
ว้า ว <laughs>
โอ้ โอ้ ปวดท้องอยู่ขำจนปวดท้องโอ้
นี่ดาวโฮลาร์อะไม่ใช่โอลาฟนะดาวโฮลาร์ที่ปานาเคยไปเล่นมุกใส่เออ
มุกอะไรอะ
ที่น้องบอกเป็นดาวของน้องไงดาวโอลาฟที่น้องเล่นเป็นไอ้นั่นอ่ะมาพอไหม
อ๋อ ตอนนี้น้องเป็น
พร้อม
ไดโนเสาร์
แล้วก็มีแมวอ้วนอีกหนึ่งตัว
ติดปีก
ติดปีกไปพร้อม
ลุย
ใครมีเวลคนละเท่าไหร่เนี่ยมามีเวลเท่าไหร่
17
15
โอเค
36
พอได้แล้ว เนี่ยเหตุผล
เขาใช้ครั้งละ5ใช่ปะ
ใช่ครั้งละห้า
โอเคไป
แต่ว่าน่าจะ
เนี่ยหนูไปฟาร์มเวลมาตั้งนานสาม
ไม่ใช่น้องคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้ครั้งละ5นะน่าจะหลายอันอยู่นะถ้าเราตายอ่ะ
ไม่ตายหรอกเพราะตอนนี้เราต้องเทพ
มันก็จะบักแฮะ
เราสัญญากันแล้วว่าเราจะทำทุกวิถีทาง
พี่มาอยู่นี่นะพี่มาอยู่ที่ วาร์ปแล้วอะ
อ้าวหนูไปอยู่ที่วาร์ปเหรอแต่ตัวหนูยังค้างอยู่ตรงนี้เลยอ้าวออกแล้ว
นี่ไง
เอ้า
โดนต้องทำอะไรบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
มันเป็นที่เวิ้งว้างที่น่ากลัว
คราวนี้ตรงนี้หนูก็ได้ฟาร์มของมาแล้วเหมือนกัน
คือ
มันต้องใช้บล็อกอัญเชิญ
บล็อกอัญเชิญ
ซึ่งตัวปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่บล็อกอัมพานแล้วก็ไม่ใช่บล็อกทางสแตนด้วยเพราะเรามีที่บ้านเยอะ
นั่นคือ
ปัญหา คือไอ้นี่สองบล็อกนี้ ไอ้ม่วงกับไอ้เหลืองอะ่ะ
ไอ้ม่วงกับไอ้เหลือง
ส้ม
เออเพราะ
ทำไมอ่ะ
ส้ม
ว่าหนูต้องออกเดินทางอะ่ะ ไปแล้วก็มีเนี่ยมีเกาะมีเกาะนู้นเกาะนี้เกาะนั้นเดินไปเดินมา
ส่วนเราสองคนไม่ได้ไปไหนเลย
เออเพราะหนูฟาร์มของให้ไง
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะอัญเชิญนะ เพราะฉะนั้นทุกคน พอหนูวางบล็อกนี้เสร็จ
คนต้องวิ่งกระจายกลับบ้านแล้วให้พี่จูนสู้คนเดียว
อ๋อเดี๋ยวขอความเข้าใจ
อะไร
คือจะอัญเชิญได้ต้องวาง4บล็อกแล้วบอสมันจะออกมา
ใช่
แล้วเธอก็บอกให้แม่มายืนอยู่ตรงท่ามกลางที่
Yeah
ก็บอกไงว่าอะไร
ทำไมไม่ให้ฉันวิ่งก่อนล่ะ
อันนี้
ไม่ แล้วถ้าวางไม่ตรงอะมาวางตรงนี้เลยได้ไหม ตรงนี้เลยได้ไหมถ้าวางตรงนี้เลยไหมถ้าวางไม่ตรงอะสมมติ
อันหนึ่งอันหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายใส่ texture pack มันต้องแบบ render
ทำไมอะ
นี่ สวยพอไหมพอไหม
ไม่พร้อม
แป๊บนึงสร้างไปก่อน
เดินออกไปสิ
1 2 ตื้อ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  อ้าวไม่ปากอะเอาใหม่ 1 2 3แทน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 แท
นี่มีกองรัวกองรัวพร้อมนะสาม แพ้
น
ออกออกออก
เยี่ยน่ากลัว
มันจะไม่มาแล้วแม่เกดก็วิ่งหนีตั้งนาน
นี่ไงนี่ไงมันเป็นแบบกำลังอัญเชิญบอสอยู่
ในตัวดุกดิกดุกดิกรอบตัวนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้มาแล้ว เออนี่ไอตัวสามตัวที่มันบินบินอยู่อ่ะโอ้
ไปต่อ
พี่จูนน้องว่าเราต้องเอาปีกให้พี่อ่ะ น้องไม่น่าไหวอ่ะพี่ไปสู้เลยเอามาเร็วเอาปีก
เฮ้ยแป๊บนึงนึงนึง
ทำไมพี่มาเอาปีกเร็ว เอาไหมเนี่ย
พยายามเข้านะทุกคน
ทำไมอ่ะ
ไหนอะ
กลัวไม่มีที่กลับ กลัวไม่มี
เลย
น้องสู้กับไก่อยู่อะมันเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
โอ้ภารกิจสำเร็จด้วยแฮะ
ปานาน้องต้องฆ่าไอตัวลูกกระจอกนั่นดิ
น้องได้ปากไก่มาด้วยน้องโยนทิ้งดีกว่าโยนเข้าไป
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
น้องนอนรอได้ไหมอะ
ไม่ได้
น้องมีถุงนอนเรียบง่ายมาอันนึงอะ
ปานาช่วยกันยิงก่อน ตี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 ต้นขามันตีต้นขามัน ตีเท่าไหร่ตีทีละสองโอ๊ย
ทำไมเลือดมันลดทีละสองแต่เลือดของเรามันลดทีละเยอะจัง
เฮ้ยระเบิด
One eternity later.
ใกล้ตายแล้วอ่ะมันใกล้ตายแล้ว
แม่มือเปล่าตีก็ได้วะแม่สู้ตาย
เฮ้ยอีกนิดเดียว
แม่สู้กับมันด้วยมือเปล่า
ตาย
เฮ้ยชนะแล้ว
นี่ฉันสู้มันด้วย
เฮ้ยมันมีเฟสสองอะไรเนี่ย
ศพฉันอยู่ได้เลยแม่สู้ตายไม่ตายหรอกเพราะตอนนี้เราก็เทพ เราสัญญากันแล้วว่าเราจะทำทุกวิถีทาง ตายแล้ว
มันมีเป็ดสองกี่กอง
ทำไมมันโผล่ขึ้นมาใหม่อ่ะ
นี่ไงศพแม่เกดเต็มเลย
โอ้
เฮ้ยพี่จูเก็บศพมันแม่เกดหมดแล้ว
เอ้า
มันยิงเลเซอร์ได้
มันยิงเลเซอร์กระเด็นเลยอ่ะเมื่อกี้
มันมีกี่เฟสเนี่ย
ไม่ตอนแรกกันนึกว่าดีใจจะชนะแล้วที่ไหนได้
เมื่อกี้คือมันนั่งอยู่เหรอ
เฮ้ยมันจะกระทืบมดปลวกขนาดนี้ไม่ได้นะจะกระทืบมดปลวกอย่างนี้ไม่ได้
ลูปนรก
ลูปนรกสุดเลยสำหรับใครที่กำลังนั่งดูอยู่นะคะ อันนี้ไม่ใช่คลิปลูปไปลูปมานะคะ อันนี้คือตายจริงเจ็บจริงนะคะ ที่เห็นตายแล้วตายซ้ำตายซากวิดีโอไม่ได้เสียอะไรนะคะ นี่คือชีวิตจริงนะคะ
คนแสดงก็เป็นมนุษย์คนจริง
ตายจริงเจ็บจริงค่ะ มา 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 นี่
ที่ต้องไปหยิบไม้คทาก่อนมัน despawn
ทำไมต้องใช้ไม้คทาอะไร
ๆใช้มือเปล่า น้องใช้กรงเล็บไดโนเสาร์ข่วนมันอยู่
เสียเวลาวิ่งไปทำไม ไม่ต้องเอาของตีมันด้วยมือเปล่านี่แหละ
เนี่ยมัน
เพื่อยิงพิษใส่มันไง
เนี่ยน้องกับแม่เกดใช้เล็บไดโนเสาร์กับเล็บแมวข่วนอยู่เนี่ย
โอ้ให้มันรู้ไป ให้มันรู้ว่ามันตายด้วยเล็บไดโนเสาร์กับเล็บแมว
ใช่แล้ว
นี่มาตายด้วยเล็บแมวส้มควรแฟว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 
โอ้ยระเบิด
แฟวแฟว
ระเบิด ระเบิด
ฟาดไหมได้ พลังมาลดแล้วพลังมาลดแล้วพลังมาลดแล้วตาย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 ถ้าโผล่ล่างสามมาโยนทิ้งเลยนะ โยนเกมทิ้งนะไอ้ขี้คลาด
เอามือทุบ
ไอ้ขี้คลาด
ให้มันรู้ซะว่าตัวใหญ่ๆอย่างมันแพ้ด้วยกรงเล็บ3กรง
สามอันดิ
สามกรง
3คนนะ3คน
สาม
3ตัว
สามแมวไดโนด้ามาสิแน่จริงอย่าถอยมือหนีสิมาให้ไฟกันนี่แน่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 
เฮ้ยใกล้ตายแล้วยังมีเฟส3ขอร้องเฟสแรกมันเหมือนแบบนั่งอยู่แล้วมันก็แบบเหมือนแบบหัวมาเฉยๆ
ยืนแปลว่าอันนี้มันคุกเข่าอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาแล้วนะ
มาแล้ว
มันจะตายแล้ว
อีกนิดเดียวมันไม่มีหลอดเลือดเห็นแล้วแต่ไม่เป็นไร
พลังแมวส้ม
เย้ โอ้อะไรเนี่ย
อะไร
ขึ้นไปบันไดน้องอยู่ไหน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไม่เป็น
ก็พี่ไม่ปีกอ่ะ
พี่ไม่มีปีกหายไปนานแล้ว
ขึ้นมาได้แล้ว
ทำไมทุกคน
ทุบได้
ทำไมทุกคนทิ้งแมวส้มตะโกนเยอะไปหน่อย
อารมณ์
อย่างเท่เลยโอเคโอเชโอเชโอเชกลับได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
มีเวล100เลยอ่ะ
บอก
อ๋อไม่ใช่เพราะตอนมันตายไงมันจะ drop เวลออกมาให้
เออก็ว่าทำไมเราไม่ได้
คนที่ใช้กรงเล็บแมวตีไง
ไม่ใช่แม่เกดน่าจะไปอยู่จุดตรงที่มัน drop พอดีเลยเข้าตัวแม่เกดมาเลย
ไม่จริง ไม่จริงมันคือความสามารถ
เสียงสูง
ไม่จริง
แต่ไอตัวนี้มันให้เวลเยอะกว่าบอสทุกตัวที่สู้เลยนะ
ก็ฉันเก่งอะ
ไม่เกี่ยว
น้องไม่เกี่ยวใช่ไหมเพราะแม่เกดไปยืนตรงที่มัน drop พอดีเนาะเนาะเนาะ2 รุม 1
มันตายด้วยกรงเล็บแมวส้มจริงๆนะเชื่อสิเชื่อหน่อยสิ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
มันตายเพราะมันลื่นล้มหัวแตกไปโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ ถึงใครก็ตามที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมเก่าผู้ชมใหม่หรือใครก็ตามที่หลงเข้ามานะคะ ขั้นแรกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้ เราตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลย ดูได้จากภาพประกอบที่เราใส่เข้ามาในคลิปนี้เป็นช่วงๆนะคะ อย่างที่สองคือต่อให้ซีรีส์นี้จบแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีซีรีส์100 วันแบบอื่นที่เราเตรียมไว้ให้อีกนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 อย่างสุดท้ายคือเราเปิด Q&A แล้ว ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับซีรีส์ Mini World 100 วันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วเราจะค่อยๆมาตอบคำถามในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามพวกเรา